อยากที่จะขายคอร์สออนไลน์ แต่ว่าไม่มีประสบการณ์เลย ไม่เคยทำมาก่อนเลย เราจะเริ่มต้นได้ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคืออะไรคือคุณอย่าเข้ามาทำคอร์สออนไลน์หรือว่าขายคอร์สออนไลน์ด้วยความหวังที่ว่าฉันจะหาเงิน ฉันจะเอาเงินจากคนอื่นหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นการตั้งเป้าหมายที่ผิดตั้งแต่แรกเลยอะจริงๆอะความรู้ความสามารถที่คุณมีนะถ้าคุณสามารถที่จะแก้ปัญหาให้คนอื่นได้อะยังไงเงินมันก็เข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสจริงๆนะคืออะไรรู้ไหมคือความรู้ที่คุณมีเนี่ยมันสามารถที่จะไปช่วยใครได้บ้าง มันสามารถที่จะไปช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ไหมนะคะเพราะว่าถ้ามันแก้ได้ยังไงเงินก็เข้ามาหาคุณ แล้วถ้าสมมติว่าคุณยังไม่มีประสบการณ์นะอย่างแรกเลยคืออะไรให้คุณเนี่ยสอนฟรีหรือว่าคิดค่าสอนแบบถูกมากๆไปก่อนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอคุณสอนฟรีแล้วเนี่ยหรือว่าคุณสอนในราคาที่ถูกมากๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะได้อะไรคุณจะได้1ประสบการณ์2คุณจะได้รู้ว่าไอสิ่งที่คุณสอนเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยมีผลลัพธ์จริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณสอนไปแล้วมันเกิดแบบมันไม่ work อ่ะเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นความรู้ของคุณที่ work แต่กับตัวคุณแต่กับคนอื่นไม่ work เงี้ยมันก็ไม่ได้นะเว้ยโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค คุณลองไปสอนฟรีก่อนหรือว่าคิดในราคาที่ถูกมากๆนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าลูกศิษย์ของคุณเนี่ยได้ผลลัพธ์คุณก็เอาทำไมคุณก็เอารีวิวตรงนั้นเนี่ยมาต่อยอดได้นะติน่าเริ่มที่จะสอนออนไลน์นะคะตั้งแต่เมื่อประมาณ5ปีที่แล้วเนาะเริ่มจากการสอนภาษาอังกฤษ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครมาสอนเลยแล้วติน่าก็สอน เป็นแค่ไม่กี่คนในออนไลน์อะที่เริ่มสอนนะตอนนั้นนะคะแล้วติน่าคิดค่าคอร์สถูกมากๆคือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยคือหลักร้อย <laughs> เพื่อเป็นการอะไรเป็นการทดลองไงเป็นการ test ไงว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเอาไอความรู้ของเราเนี่ยมาให้คนอื่นแล้วมันได้ผลเปล่าพอมันได้ผลแล้วเราค่อยทำไมเพิ่มค่าตัวเริ่มมั่นใจอะไรใช่ไหมเป็นเอาชั่วโมงละร้อยเป็นหลักพันเป็นหลักหมื่นหรืออะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากที่จะทำคอร์สออนไลน์นะติน่าก็เป็นกำลังใจให้ แถมอีกอันนึงสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองมีความรู้หรือเปล่า หรือแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรจะสอนไม่มีความรู้อะไรเลย ตอบง่ายๆเลยว่าไปหาความรู้เพิ่มจ้ะโอเคไหมอย่ามานั่งนอยอะฉันไม่มีความรู้ฉันไม่มีประสบการณ์อะไรเลย แต่ว่าฉันเนี่ยก็อยากที่จะสอนออนไลน์นะแม่งขี้เกียจแบบเลิกบ่นได้แล้วโอเคไหมไปลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะจะได้เริ่มทำสักทีโอเคไหมยาวแต่บ่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้นะที่ก็มีเท่านี้ใครอยากได้เกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำคอร์สออนไลน์แบบนี้อีกนะคะก็สามารถที่จะติดตามที่ได้เนาะใน Facebook ก็ได้ หรือว่าใน IG ก็ได้ใน TikTok ก็ดี YouTube ก็มีหรือว่าจะเป็นใน LINE ก็ได้นะคะ @ครูทีน่านะคะสำหรับวันนี้นะคะตีน่าต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ